เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
ส่วนว่าเราจะวิเคราะห์สถานการณ์ความมั่นคงโลก เราจะมองผ่านสายตารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธานวัฒนายากรไปด้วยพร้อมกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ปณิธานครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวัฒนพงศ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
วัดขออาจารย์มาอีกรอบหนึ่งเพราะว่า โอ้ ดราม่าหรือว่าอาจจะเกินดราม่าไป ซึ่งเราไม่เคยเห็นบนเวทีโลกมาก่อนที่ประเทศหนึ่งจะบี้อีกประเทศหนึ่งแล้วเขาเคยเป็นมิตรมาก่อน ก็อย่างที่ทราบว่าโอ้โหจ่ายเงินไปเยอะแยะสามแสนล้านห้าแสนล้านหรือแสนล้านก็ไม่รู้เนี่ย อาจารย์มองว่าเรื่องของเซเลนสกี้จนกระทั่งไปที่ยุโรปต่อเนี่ย เรื่องเหล่านี้มันส่งผลอะไรต่อมาครับอาจารย์ปณิธานครับ
ครับก็ ส่ง ผล นะครับกระเพื่อมและเนรนาดเลยครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
อ๋อ ครับครับ
ก็ก็อย่างที่คาดนะครับที่เราคุยกันหลายครั้งว่าสมราคาผู้นำนะครับ สองจุดศูนย์ ของคุณทรัมป์
โอ้
นะครับ
ครับ
แล้วก็สมของความคาดหวังของหลายฝ่ายที่ว่าถ้าไม่แรงไม่เร็วสงครามคงไม่หยุดนะครับ
อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงอันนั้นคือความรู้สึกนะครับ
ครับ
ความเป็นจริงมันซับซ้อนกว่านั้นอย่างที่เราเห็นนะครับ
อือฮึ
สหรัฐคงไม่สามารถเดินหน้ายุติสงครามนะครับของคนอื่น
ฮึ
ของยูเครนของรัสเซียของยุโรปโดยไม่มีพันธมิตรเหล่านี้ร่วมด้วยแต่อันนี้เป็นการเขย่าแล้วก็บีบ
อืมฮะ
พันธมิตรให้เข้าที่เข้าทางนะครับ
ครับ
เพราะว่าตกลงกันไม่ได้มานานสามปีกว่าจริงๆสิบกว่าปีแล้วนะครับที่
ใช่ตั้งแต่ไครเมียอืม
รัสเซียเริ่มขยายอิทธิพลเข้าไปที่ไครเมีย
ครับ
นะครับแล้วก็ยึดพื้นที่อย่างที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้จะพยายามจะพูดที่ทำเนียบขาวแล้ววงแตกครับจริงๆจริงๆจริงๆไม่ต้องไปเลคเชอร์ผู้นำในระดับโลกก็ได้เขารู้อยู่แล้ว
ครับ อืม ใช่ ใช่ เขาจำได้ปี สองพันสิบสี่
นะครับ
ครับครับ อืมอืมอืม
ครับแต่ว่าพอเลคเชอร์ก็ก็เข้าใจนะครับว่าเขาต้องการตอกย้ำที่เขาพูดว่าเขาต้องการให้จุดยืนของเขาเนี่ยโลกได้ยินโลกได้เห็นตอนนี้ก็ได้ยินได้เห็นอย่างตื่นตะลึงนะฮะโดนเชิญกลับขึ้นรถนะครับ
โอ้
งดรับประทานอาหารเที่ยง
ข้าวข้าวยังไม่ได้กินเลย
แล้ว
ใช่อาจารย์
แล้วคณะที่ไปส่งท่านเซเลนสกี้บอกว่า ทีมงานเขาน้ำตาคลอทุกคนเลยครับรวมทั้ง้เอกอัครราชทูต
โอ ตาย
ยูเครนประจำสหรัฐเพราะเขานึกว่า
โอ้เอามือกุมกุมหัวอืมอืมอืมครับ
เขาจะมัดสหรัฐ นะครับ ได้ดีกว่านี้ด้วยการเซ็นข้อตกลง
ครับ
นะครับพัฒนาแหล่งแร่ธาตุจะทำให้สหรัฐไม่ต้องแหย่ขากลับเข้าไปในสงครามโดยปริยาย
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
ก็ยังทำไม่ได้น่าน่าจะเป็นอะไรที่ทางฝ่ายประธานาธิบดีทรัมป์ รู้ตัวนะครับบางคนพูดไปไกลถึงการสมคบคิดว่านี่คือละครการละครของสหรัฐกับการละครของยูเครนหรือเปล่า
อืม แหม อืม แต่คุณ
แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าผมคิดว่าชัดเจนนะครับว่าหนึ่งเนี่ยความไม่ชอบกันเนี่ยมันบาดลึกเข้าไปมากอย่างที่เราเห็น
อืม ใช่ ครับ
และไม่ต้องดูที่ไหนไกลให้ดูหน้าของท่าน เจ ดี แวนส์นะครับหนุ่มโอไฮโอที่ผมก็เคยอยู่ที่นั่นหลายปี
โอ้ครับครับครับฮิลบิลลี่
นะครับ เป็นคนเป็นคนเปิดประเด็นในช่วงกลางบทสนทนาวงแตกเลยครับ
ใช่ ครับใช่
บอกว่าคุณไม่เคารพคุณไม่ขอบคุณที่จริงขอบคุณมาสามสิบสามครั้งในรอบสามปีนะครับ
โอ้
มีนักข่าวไปนับผมไม่ได้นับเองนะครับว่าสามที่สามนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าเขาเขาเอาขึ้นเวลาที่
มีคนนับ เข้าใจครับ
ขอบคุณ
อ่า
ยูเครนขอบคุณสหรัฐนะครับแต่ว่าความหมายคือว่ามานั่งในทำเนียบขาวน่าจะมี
ครับ สักขอบคุณหนึ่ง
พฤติกรรมที่น่าจะขอบคุณอย่างชัดเจนมากกว่านี้
เออ ครับ ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไปเยอะเหมือนกันความไม่ชอบกัน
ห้า
ความรู้สึกว่ายูเครนมาชี้นำมากเกินไป
อืม
มา มาเลคเชอร์มาเทศนา
เอออย่ามาบอกว่าให้รู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องมาบอกผมว่าพวกผมจะต้องรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้คือซัดกันเยอะกับแบบโอ้อาจารย์ฮะเหมือนเด็กเถียงไม่คือไม่ใช่เหมือนเด็กคือเหมือนคนเถียงกันโกรธกันมานานแล้วแล้วการโจมตีคุณเซเลนสกี้เนี่ยแยกว่าพูดไปถึงทหารยูเครนบ้างหรือพูดไปถึงเครื่องแต่งกายบ้างหรือพูดไปถึงอย่างที่บอกว่าไม่ขอบคุณอะไรก็ตามคือมันตั้งใจโจมตีกันแต่สุดท้ายมันคือมันเละวงแตกอาจารย์และไอ้จากการเละวงแตกขนาดไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วยกันอย่าไปพูดถึงเรื่องแถลงข่าวไล่ออกจากทำเนียบขาวนี่มันก็โอ้โหแรงมาก
นะครับ เจ้า
กลายเป็นว่ายุโรปไปโอบอุ้มให้ไปแสนล้านบาทไทยเอออาจารย์แล้วและอย่างนี้ระหว่างยุโรปหรืออังกฤษกับอเมริกาเขาก็พยายามจะกลายเป็นคนกลางอาจารย์ประเมินต่อไปที่ยุโรปเลยครับอาจารย์ครับ
ครับคุณวัฒนพงศ์คงดูเทปการทะเลาะกันหลายรอบนะครับจนถึงได้รู้ว่า
ขึ้นใจ
ไอ้ไอ้จุดเริ่มต้นวงแตกก็อยู่ตรงที่คุณวัฒนพงศ์พูดนะครับ
ใช่ฮะ
ที่จริงก่อนหน้านั้นนิดหน่อยในเรื่องของการถามเรื่องการทำไมไม่ใส่สูทแต่ว่า คนที่ถามนั้นก็เป็นคนที่สนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์อย่างเต็มที่นะครับ
ใช่ฮะสื่อสื่อใช่ฮะ
สื่อคนสำคัญคนหนึ่งแล้วก็
อืม ครับ
ยังมีแฟนเป็นสส ริพับลิกันที่สนับสนุนคุณทรัมป์อีกก็คูณสองเข้าไป
โอ้โห ครับ
นะครับแต่ว่าใช่ครับจุดผกผันแต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์กับทีมก็อาจจะซ่อนยิ้มไว้ในหน้านะครับว่าที่สุดแล้วเห็นไหมยุโรปก็ต้องควักเงินควักยากมากยุโรปบรรพบุรุษของคุณทรัมป์กับคุณเจดีแวนซ์นะครับ
ครับ อาจารย์ครับ
ขี้เหนียวนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ลูกเล่นเยอะ
ครับ
แล้วก็ออมแรงจนอเมริกาอ่อนแรงไปแล้วเนี่ยนะครับนี้อเมริกาก็เลยอาจจะใช้ยาแรงนะครับเขย่า
ครับ ครับครับ
ว่าจะถอนกำลังและไม่ได้พูดอย่างเดียวนะครับคำสั่งลดระดับการปฏิบัติการทางการทหารถอนกำลังเนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้ว
อืม
ทางยุโรปก็ตื่นตระหนกมากนะครับเยอรมันเนี่ยรู้ตัวดีเพราะว่าเข้มแข็งที่สุดรวยที่สุดฉลาดที่สุด
ฮะ ครับ
ก่อสงครามโลกมาแล้วสองรอบ
ฮะ
นะครับก็เลยประกาศโดยผู้นำคนรุ่นใหม่ก็ชุดใหม่นี่ว่าต่อไปก็คงจะพึ่งอเมริกันมากไม่ได้แล้ว
ครับ
ครับทำให้อเมริกันพอใจในระดับหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็การพูดคุยกัน เมื่อวานนี้ก็ดูเรียบร้อยกว่า ที่คาดไว้นะครับการเข้าเฝ้านะครับ
ฮะ พระเจ้าชาลส์ครับ
พระเจ้าชาล ก็ดูราบรื่นดีนะครับ
อืมฮะ
ตรงนี้ทางอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันก็ตั้งหลักกันใหม่ได้แล้ว
ฮะ
และคงกลับมาคุยกับทางสหรัฐแล้วก็ออกแถลงการแล้วว่ายังไงก็ต้องกลับมาคุยกับสหรัฐอยู่ดี
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันเหลืออยู่ประเด็นเดียวครับคุณวาสนพงศ์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับ
ก็คือว่าสหรัฐต้องการให้มานั่งเจรจากับยูให้ยูเครนมานั่งเจรจากับ ทาง รัสเซียเลยโดยมีอเมริกันคอยกำกับ
อืม ฮะ
แต่ว่ายูเครนบอกไม่ไปหรอก
อืม
นะครับ
อืม
เพราะว่ายุโรปก็บอกว่าไม่ไปเพราะยุโรปหลายประเทศก็โกรธรัสเซียมาก
อืม
ฟินแลนด์เนี่ยชัดเจนเลยนะครับเคยโดนบุกมาแล้วในช่วงสงครามโลก่
อืมโอ้อันนั้นเคยเดินบใช ครับครับ
นะครับ บอกว่ารัสเซียต้องทำหนึ่งสองสามสี่ก่อนก่อนที่จะมานั่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดยืนก็ต่างกันตรงนี้ครับว่า
ฮะ
หลักประกันของยูเครนจะมีขนาดไหนซึ่งเมื่อวานก็น่าจะสรุปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็จะกลับมาเสนอให้กับอเมริกันเอาไปคุยกับรัสเซีย นะครับว่าจะวางกำลังเท่าไหร่แนวต้านใหม่อยู่ตรงไหน หลายคนรวมทั้งผมก็ได้
อืม
โพสต์ข้อความว่าถ้าตกลงกันไม่ได้คราวนี้อาจจะต้องหั่นยูเครนออกเป็นสองส่วนแบบการประชุมเยลต้า
แหง โอ
ที่หั่นเยอ้รมันเป็นสองฝ่าย
ใช่เกาหลีเยอรมันเวียดนามอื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 ม
แล้วแล้วตอนนั้น รูสเวลต์ นะครับกับสตาลินเนี่ย สนิทกันมาก
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
นะครับ ดูและกระหนุงกระดิ่งแบบคราวนี้เลยทุกคนก็ตกใจว่ามันจะกลับไปจุดนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่โอ้อาจารย์เป๊ะมากเลยครับคือคือตอนนี้ไม่หั่นก็เหมือนหั่นนะอาจารย์นะคือยูเครน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นของรัสเซียไปแล้วนี่ที่เหลือถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ rare earth คือมันอาจจะไม่ได้หั่นแง่พื้นที่แต่หั่นแง่ผลประโยชน์คือถ้าอเมริกาเอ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 าผลประโยชน์ใน rare earth ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนหั่นยูเครนเลยอาจารย์โอ้อาจารย์ชี้ประเด็นแรงแรงและชัดมากเพราะว่าจะเกาหลีเหนือเกาหลีใต้หรือจะเวียดนามเหนือเวียดนามใต้หรือเยอรมันตะวันออกตะวันตกทุกครั้งมันเป็นแบบนี้ คือคือมันโดนหั่นตอนจบทีนี้เอาละอันนั้นคือยูเครนกับอเมริการัสเซียทีนี้ยุโรปกับรัสเซียและกับอเมริกาผมกลับมองสามจุดนี้สำคัญขึ้นไปกว่ายูเครนแล้วคือตอนนี้วัดมองข้ามยูเครนไปแล้วการยูเครนยูเครนเหลือแค่ว่าให้ประชาชนเขาไม่ตายต่อก็ก็โอเคเอาใจช่วยเขาทีนี้ในแง่ของยุโรปอเมริกาและรัสเซียอาจารย์ประเมินยังไงเพราะยุโรปไม่ยอมง่ายและยุโรปก็ไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันซะทั้งหมดอาจารย์ประเมินยังไงฮะ
ครับก็เป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นอะไรนะครับเขาเรียกว่าเครื่องหมายการค้าของยุโรปคือ
ครับ
ไม่มีใครไว้ใจใครอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสคู่กรณีกันมาต้งแต่ยุคประวัติศาสตร์ยุโรปเล็กๆก็ระหว่างที่คู่กรณีใหญ่
ใช่ ใช่ คัรับ ครับ
ทะเลาะกันก็เก็บเงินเก็บรายได้แล้วก็พูดจาน่ารัก
ครับ
แจกรางวัลโนเบลให้กับหลายคนทั้งที่เขาขายอาวุธกันอีหลุงตุงนางไปหมดนะครับ
ครับ
อันนี้มาตรฐานของยุโรปเนี่ยหลากหลายมากแล้วก็ตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะป้องกัน ยุโรปด้วยเงินเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเริ่มชัดแล้วว่า
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นมาตรฐานขั้นต่ำ
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์
งบกลาโหมอืมครับครับ
ถ้าทำได้ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ยิ่งดี
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ก็หมายความว่าก็ทำให้รัสเซียรู้สึกตระหนกขึ้นมาเหมือนกันว่าถ้าสามสิบกว่าประเทศเนี่ยร่วมมือกันได้จริงรัสเซียก็เอาแทบไม่อยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้ก็ยังต้องรอดูไปว่าการประชุมวันอาทิตย์เนี่ยจะออกมาขนาดนั้นหรือไม่แต่อย่างน้อยๆการวางกำลังหลายหมื่นคนของทางฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมันและโปแลนด์และอีกหลายประเทศเนี่ยอาจจะสำเร็จนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าถึงจะสำเร็จยังไงเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าที่จะไปเผชิญหน้ากับรัสเซียถ้าหากว่าอเมริกาไม่มาช่วย
ครับ
หัวรบนิวเคลียร์ของรัสเซียเนี่ยประมาณเกือบ แปดพัน นะครับของฝรั่งเศสอังกฤษรวมกันไม่ถึง
อืม
สองพัน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะและความเร็วต่างกันด้วยของอังกฤษและฝรั่งเศสนี่ก็ยังค่อนข้างโบราณฝรั่งเศสจะดีกว่าหน่อย
อืม อ่า
นะครับ
ครับ
และอังกฤษก็อยู่ไกลมากกว่าฝรั่งเศสกว่าเยอรมันเพราะฉะนั้นความเดือดร้อนก็มีน้อยกว่า
ห้า
และไม่ได้อยู่ในพันธนาการของสหภาพยุโรปด้วยซ้ำเพราะออกไปแล้ว
ครับครับ Brexit อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องหาอาศัยอเมริกันอยู่ดีนะครับ
ครับครับ
ในการช่วยแล้วก็ตรงนี้ผมคิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์ก็ต้องการจริงๆให้ให้ยุโรปเนี่ยเข้าแถวกันให้ดีคุยกันให้รู้เรื่อง อ่าแล้วก็ที่ผ่านมาคุณโจไบเดนไปคุยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าชอบชมชอบยอมอะไรกันนะครับ
อืม ครับ
อ่าเหมือนคุณวัฒนพงศ์กับผมใครมายอก็ชอบนะครับบางทีก็เคลิ้มไป
<laughs> ใช่ใช่ธรรมดาคนอาจารย์อืม
นะครับ
<laughs> แต่เราต้องตั้งสตินิดหนึ่งเท่านั้นเองอาจารย์เข้าใจได้โอ้แล้วเราก็ไม่มีอำนาจอะไร
ก็คุณทำตั้งสติ มองเห็นตัวตัวเงินและจริงๆแร่ธาตุหายากหลายตัวเนี่ยเราก็แทบไม่รู้จักมันมันอยู่ในเขตยึดครองของทางรัสเซียไปแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ ครับ
จริงๆยูเครนเนี่ยซึ่งเป็นบรรพบุรุษของรัสเซียด้วยนะครับ
อืม อืมอืมร่วมกันอืมอืม
เป็น ร่วมกันแล้วก็ยุโรปเป็นบรรพบุรุษของอเมริกันด้วยรู้ดีว่าถ้ามัดอเมริกันตรงนี้ได้มัดคุณทรัมป์ได้เนี่ย
อืมอืม อืม ฮะ
คุณทรัมป์ก็ต้องกลับมาช่วยอยู่ดีแต่เผอิญว่าผมคิดว่าทางฝั่งอเมริกันก็พอรู้ว่า
อ่า ดิ้นหนี
ยังยังยังไม่เซ็นยังไม่ลงนามอะไรทั้งสิ้นถ้า
ครับ
ทัศนคติยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ
เออ เออโอ้
ก็เลยก็เลยเลื่อนออกไปก่อนนะครับ
ครับครับ
ก็น่าเห็นใจนะครับแล้วก็ แฟนคลับของท่านเซเลนสกี้ก็ก็น่าเห็นใจมากว่า
ใช่
ว่าเขาก็เขาก็หลังแทบจะชนฝาถูกต้อนเข้ามุม
เข้าใจเลย ชนอืมเข้าใจอาจารย์
นะครับ แล้วก็ แล้วแล้วก็เขาก็ต้องยืนแบบนี้ครับว่า
อืม
ไม่ยืนแบบนี้ก็ล้มเลยนะครับ
เข้าใจใช่ใช่คือสุดท้ายตอนนี้มันมีกระแสเรียกอยู่แล้วคือในอเมริกาอาจจะมีการประท้วงสนับสนุนเซเลนสกี้ต่อไปอันนี้ประท้วงอเมริกาก็ก็ก็ธรรมดาแต่ว่าขณะเดียวกันคนก็เรียกร้องให้เซเลนสกี้ลาออกหรือเลือกตั้งใหม่มันมีทุกฝ่ายเกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายการตัดสินใจมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่กำลังวางหมากวางเกมอาจารย์ครับแต่ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ผมอยากให้สองสามนาทีสุดท้ายอาจารย์พูดถึงไต้หวันเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนิดนึงใกล้ตัวเราเข้ามาเขาจะคิดยังไงต่อครับอาจารย์
ก็อกสั่นขวัญแขวนกันพอสมควร
อืม
นะครับว่าต่อไปเนี้ยต้องตั้งหลักให้ดีเวลาจะคุยอะไรกับอเมริกันนะครับ
อืม
โดยเฉพาะในห้องประวัติศาสตร์นั้นนะครับดีไม่ดีนะครับอาจจะพังออกมาได้นะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหลายเรื่องที่ยังตกลงกันไม่ได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับกำแพงภาษีต่างๆ
อืม
ก็ก็คงจะต้องระวังให้ดีญี่ปุ่นเนี่ย เข้าใจดีตั้งแต่ต้นไปเสนอความช่วยเหลือให้กับสหรัฐตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์ยังไม่เข้ารับตำแหน่งกับทางการด้วยซ้ำแต่แต่ขณะนี้อาจจะต้องยกระดับ
ครับ
นะครับ ช่วยเหลืออเมริกันมากขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ
เพราะดูแล้วสถานการณ์ก็ยังไม่ลงตัวนักในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องเงินเฟ้อ
อืม
นะครับจริงๆยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยมัวแต่ไปเขย่านะครับเพื่อนบ้านไปเขย่าโลกอยู่นะครับ
ฮ่าฮ่า
สสฝ่ายค้านของสหรัฐก็กำลังจ้องเล่นงานว่าราคาสินค้ายังไม่ลดลงเลยเท่าไหร่ นะครับ
อืมฮะ
เงินเฟ้อก็ยังไม่ได้ทำอะไรคุณอีลอนมัสก์ที่ไปปลดคน
เต็มไปหมดอืม
นับแสนแล้วเนี่ยได้เงินมาก้อนใหญ่ๆเมื่อไหร่จะเซ็นเช็คจ่ายสักทีนะครับ
ทำอะไรสักที จ่ายประชาชนเข้าใจอาจารย์โอ้อาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นวัดขอไปต่ออีกนิดเดียวสองสามนาทีนี้อยากให้อาจารย์กลับมาที่เมืองไทยอาจารย์ครับเผอิญเรื่องอุยกูร์เนี่ยไปเป็นเรื่องระดับโลกถ้าไม่ใช่เกิดเรื่องที่ ห้องทำงานรูปไข่หรือว่าทำเนียบขาวกลบเรื่องอุยกูร์อาจจะกลายเป็นเรื่องแต่มันก็อาจจะเชยไปนิดนึงเพราะว่าการที่เราทราบแล้วว่าอุยกูร์เป็นเรื่องของการหนีเข้าเมืองทีนี้ถ้าเป็นการหนีเข้าเมืองมันไม่ใช่ส่งผู้ร้ายข้ามแดนแต่เป็นหนีเข้าเมืองมันไม่ต่างกับที่อเมริกาเขาผลักดันคนหนีเข้าเมืองออกจากเมืองเขาเช่นกันเพราะฉะนั้นท่าทีเข้มข้นของอเมริกามันอาจจะไม่เท่าในยุคของคุณไบเดนแต่ว่ามันก็มีกระแสเสียงโลกตะวันตกที่พูดถึงเรื่องอุยกูร์ของบ้านเราอาจารย์ครับอันนี้เป็นคำถามสุดท้ายอยากให้อาจารย์ประเมินต่อจากรอบที่แล้วเพราะว่าตรงเป๊ะหมดเลยครับอาจารย์ปณิธานครับ
ครับคนที่มีหน้าที่ประเมินเช้านี้ก็คงประเมินกันไปแล้วเขาเข้าใจว่าผู้บริหารประเทศนะครับก็กำลังประชุมรับทราบข้อมูลถอดบทเรียนอะไรควรทำไม่ควรทำต่อไปนะครับ
อือฮึ
เรื่องการจัดการคนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ยเป็น เรื่องข้อบังคับทางกฎหมายต้องทำอยู่แล้วทุกประเทศและตอนนี้ก็ทำกันมากขึ้นแต่ว่ามันจะต้องมีหลักสากลซึ่งมี
อืม
หลายข้อมาผูกมัดด้วยนะครับปฏิญญาสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็กฎหมายที่เราเป็นภาคีอยู่เรื่องการไม่ส่งคนกลับไป
อืม
ในที่ที่ไม่ปลอดภัยอันนั้นเป็นกฎหมายภายในประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสองอย่างต้องทำคู่กันไปอันนั้นประเด็นแรกนะครับ
ครับ ครับ
ให้เขาปลอดภัย การบางส่วนถ้าเกิดเขาต้องการไปถ้าคุณวัฒนพงษ์หนีไปแล้วโดนจับกลับมาเนี่ยมันก็ทารุณโหดร้ายมันควรจะไปที่ที่เขาปลอดภัยที่เขาต้องการไปนะครับ
เข้าใจอืมอืมอืม
สองการเจรจากันกับที่ที่เขาต้องการไปเนี่ยควรจะเปิดเผยนะครับ
ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศพูดอะไรปฏิเสธหรือไม่ที่จะไม่รับคนเหล่านี้ก็เอาออกมาเลย
อืม
เพราะว่าเพราะว่าต้องป้องกันตัวเราเองนะครับไม่อย่างนั้นเขาก็จะมาโจมตีเราแบบนี้ครับเขากลับหลังหันมาโจมตีเราอย่างรุนแรงด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับอืม
ก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาและสามก็คือว่าก็ทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องลับลับล่อๆไม่ไม่ต้องขนย้ายตอนกลางคืนคนสงสัยกันมากนะครับแล้วแล้วที่ไปพบกันเนี่ยก็ก็ขอเสียงขอตัวเป็นๆขอสี่สิบคนไปที่บ้านเขาโดยที่ไม่ต้องจัดฉากจะได้ไหม
อืม <laughs> จริง ไปดูอืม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 
นะ ไอ้นี้ต้องไปต่อรองกับจีนอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ
ฮะฮะ ครับครับ
ว่าคราวหน้าก็เชิญคุณวาสนพงศ์กับคณะไปเลย
<laughs> ต้องอาจารย์ปณิธานไปด้วยผมถึงยอม
และและ และให้ไปทำคลิปอิสระไม่ไม่ต้องจัดแบบนี้ครับก็
<laughs> เข้าใจใช่ใช่
ทุกอย่างนี้ก็จะลงตัวแล้วก็เป็นไปตามระบบที่เราคาดหวังก็จะดีขึ้นแล้วก็จะได้เป็นรูปแบบใหม่ในการจัดการกับอีกหลายกลุ่มนะครับนับแสนคนเลยนะครับที่จะต้องส่งกลับเนี่ยครับ
อืม ครับครับ
เป็นภาระกับคนไทยมากนะครับ
ครับแต่ถือว่าเรา handle ได้ดีพอสมควรแล้วเอาหลักกระแสโลกอาจจะช่วยด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องค้างคาที่เราต้องจัดการก็ถือซะว่าจัดซะเลยโอ้อาจารย์ครับเดี๋ยวรอบหน้าเราคุยกันต่อวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สละเวลาเต็มที่อืม
ครับ อีก อีก อีกประเด็นเดียวครับอย่าให้ใครชี้นำนะครับอย่าให้ใครถูกมองว่าเราถูกกำกับก็เท่านั้นเองครับ
อย่าให้จีนมากำกับเราอาจารย์พูดตรงๆแบบนี้ใช่ไหมฮะหมายถึง
ก็ไม่ว่าใครนะครับก็อย่าให้มาชี้นำกำกับเราคนไทยไม่ชอบอยู่แล้วครับ
และไม่ให้ตะวันตกด้วยโอ้อาจารย์พูดถึงทั้งสองฝั่งคือจะให้เขากำกับเราเราก็ไม่ถูกเราต้องเป็นตัวตัวเราเองให้ได้อาจารย์ปณิธานว่างั้นใช่ไหมครับ
ก็ก็ ครับพูดง่ายทำยากครับแต่คนที่มีหน้าที่ทำก็ทำไปเถอะครับ
อาจารย์ครับปิดท้ายได้บาทมากครับอาจารย์ขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ปณิธานครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand